สวัสดีครับมาพบกับครูอิสรัตน์โชติโปรไทย TAASERNG นะครับมาวันนี้มาในแนวใหม่นะครับมาสอนคณิตศาสตร์ เพื่อมอต้นนะครับหรือใช้สำหรับปรับพื้นฐานมปลายให้คิดเร็วทำโจทย์ทันถูกต้องรวดเร็วแม่นยำนะครับสไตล์ TAASERNG นะครับ ผู้มีวิสัยทัศน์การสอนดังนี้ มุ่งสอนเน้น ให้จำได้เข้าใจใช้เป็นเน้น concept หลักถูกต้องรวดเร็วแม่นยำนักให้รู้จักสร้างสุรัตน์จัดการโจทย์นะครับนี่คือสไตล์การสอนของ TAASERNG นะครับ เราจะมาดูการบวกลบจำนวนเต็มซึ่งหลายคนอาจจะบวกเป็นแต่นี่คือเทคนิคใหม่ของ TAASERNG ที่คิดค้นขึ้นมานะครับเพื่อสำหรับพิชิต แบบฝึกหัดหรือการคำนวณให้รวดเร็วถูกต้องแม่นยำนะครับ ก่อนอื่นนะครับเรามาดูก่อนนะครับการบวกลบจำนวนเต็มหัวใจ วิชาคณิตศาสตร์คืออะไร เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับหัวใจดีกว่านะครับเอาสุดๆไปเลยนะครับ เวลา คิดคณิตศาสตร์หลักการอยู่แค่ เครื่องหมาย ตัวเลข ตัวแปรนะครับ นี่นะฮะดูนะครับซึ่งหลายคนเนี่ยไม่เคยพูดส่วนนี้ครับเวลาเขียนคณิตศาสตร์เนี่ยเราจะเขียนว่าลบ สอง เอ็กซ์ นะครับบวก สาม เอ็กซ์ กำลังสองส่วน y อะไรประมาณนี้เพราะนั้นลักษณะแบบนี้สังเกตไหมครับว่า concept หลักของคณิตศาสตร์มันก็มีอยู่แค่สามตัวนะครับหนึ่งเครื่องหมายสองตัวเลขสามตัวแปร อะไรสำคัญที่สุดอะไรเริ่มต้นของการเรียนคณิตศาสตร์ครับคือเครื่องหมายนะครับเพราะนั้นเครื่องหมายสำคัญที่สุดนะครับ ส่วนใหญ่จะผิดพลาดในเครื่องหมายส่วนตัวเลขตัวแปรก็ตามมองภาษาเพราะนั้นเราจะเน้นที่เครื่องหมายตัวเลขตัวแปรเพราะนั้นการคิดต่อไปนี้เราจะพูดถึงหัวใจคณิตศาสตร์คือทุกครั้งจะพูดถึงเครื่องหมายตัวเลขและตัวแปรนะครับ มาดูเทคนิค TAASERNG นะครับการบวกลบจำนวนเต็มนะครับ จำไม่ง่ายเลยนะครับเครื่องหมายเหมือนกัน ให้นำตัวเลขมาบวกกันได้เลยนะเครื่องหมายเหมือนเดิม นะเครื่องหมายเหมือนเดิม อันที่สองครับเครื่องหมายต่างกันเอาตัวเลขมาลบกันเลยเครื่องหมายตัวตามหน้าเลขมาก โอเคไหมครับเข้าใจไหมครับมาดูตัวอย่างดีกว่านะครับ ว่าแบบนี้มันจะรวดเร็วอย่างไร นะครับ เราจะเอาในหลายตำแหน่งเลยเช่นลบสองบวกสี่ลบห้าบวกเก้า ลบเจ็ด อ่าถ้าเป็นอย่างนี้เยอะนะครับเราไม่พูดถึงแค่สองตำแหน่งนะสอง สองหลักเราไม่พูดนะฮะแค่ลบสองบวกสี่ใครๆก็บวกเป็นนะครับถ้าเยอะๆขนาดนี้มันเหมาะสำหรับเวลาไปใช้เลขยกกำลังในการคิดคำนวณแบบขั้นสูงหรือระดับม.ปลายนะครับม.ต้นก็ใช้ได้นะครับข้อสอบที่มีลักษณะแบบนี้นะครับอันดับแรกเลยนะครับ สังเกตว่าเทคนิค TAASERNG คือ เขียนข้อหนึ่งกับข้อสองเนี่ยข้อหนึ่งย่อมมาก่อนข้อสองเสมอ ดังนั้น ทุกครั้งเจอแบบนี้นะครับให้ทำข้อหนึ่งก่อนค่อยมาหาข้อสองหรือพูดง่ายๆเวลาเริ่มเจอคณิตศาสตร์ปั๊บคุณทำไมก่อนเลยครับคุณทำไมก่อนเลยหนึ่งบวกก่อนแล้วค่อยมาทำไมครับลบทีหลังนะครับเพราะนั้นจัดการเลยนะครับวงรอบเครื่องหมายประจำตำแหน่งมานะครับเห็นไหมครับวงรอบเครื่องหมายประจำตำแหน่งมานะครับ เราจะเห็นชัดเจนว่าแต่ละอันมีตำแหน่งอย่างไรเราก็ เหมือนบวกก่อนรวมบวกก่อนฮะที่เป็นลบโยงมา มันก็กลายเป็นลบนะฮะเห็นไหมเอาบวกกันเลยสองบวกห้าเป็น เจ็ด เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่ก็ได้ลบสิบสี่นะครับคือเครื่องหมายเดิมเห็นไหมเครื่องหมายเดิมนะครับส่วนบวกคุณก็แยกมาเลยฮะบวกครับ ได้เป็นบวกแน่นอนเครื่องหมายเหมือนเดิมเก้าบวก สี่ก็เป็นสิบสามต่อไปหลังจากบวกเสร็จแล้วเราก็เอามาลบกันฮะเอามาลบกันใครมากสุดใครมากสุดครับ สิบสี่ใส่ลบรอไว้เลยก็สิบสี่ลบสิบสามได้หนึ่งตอบครับ โอเคไหมครับ ดูใหม่นะลบสองลบสี่ลบห้าบวกเก้า ลบเจ็ดบวกสาม เราก็ วงนะครับวง ลบลบลบแล้วก็ลบเห็นไหมครับ อ่าเป็นบวกก็ รวมบวก บวกกับบวกรวมมันก่อนเลยครับได้บวกแน่นอน ลบ ลบลบแล้วก็ลบได้คำตอบอะไรครับลบแน่นอนเอาตัวเลขมาบวกกันเลยครับมาดูฮะบวกกับบวกก่อน เก้ากับสามเป็นสิบสอง อ่าลบครับหกกับห้าเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกอีกเจ็ดเป็นสิบแปดเสร็จแล้วเธอก็เอามาทำไมกัน เอามาลบกันนะฮะใครมากสุดลบมากสุดครับก็ตอบลบเอาตัวเลขมาตั้งลบกันเลยเหลือหกก็ตอบ เป็นไงครับ นี่การบวกลบคณิตศาสตร์อย่างรวดเร็วเพราะนั้นโอกาสผิดไม่มีถูกต้องรวดเร็วแม่นยำจำได้เข้าใจใช้เป็น นะครับ TAASERNG นะครับมาดูนะครับ อ่าดูอีกทีครับ ลบสอง ลบด้วยลบห้า บวกสี่ ลบเจ็ด บวกสี่อ่าครับ คราวนี้สังเกตนะครับนักเรียน เครื่องหมายจะไม่ซ้อนกันอ่าเครื่องหมายจะไม่ซ้อนกันนะฮะเพราะเครื่องหมายบวกลบจะแสดงแค่อันใดหนึ่งถ้าเครื่องหมายซ้อนกันก็คือมันคูณกันอยู่นะเอาจำง่ายๆเหมือนก็เป็นบวกฮะคอนเซปต์เราเหมือนบวกแสดงว่าอันนี้ได้แล้วครับ ได้นะฮะบวกห้าโอเคนะฮะเสร็จแล้วเราก็รวมครับเราก็รวมบวกอยู่ไหนเอาบวกบวกเอาบวกเขียนไปข้างบนก็ได้ครับปรึ๊บปรึ๊บ ปรึ๊บ บวกรวมกันก็กลายเป็นบวก นะลบลบมารวมกัน ก็กลายเป็นลบโอเคไหมครับก็บวกกันเลยครับ ห้าบวกสี่บวกสี่เป็นสิบสาม นะ สอง เจ็ดเป็นลบเก้าเอาสองอันมาลบกันฮะสองอันมาลบกันสังเกตไหมฮะสองอันมาลบกันเอาโยงมานี่นะฮะสองอันมาลบกันปึ๊บ คำตอบคืออะไรใครมากที่สุดบวกมากตอบบวกครับเราทำต้องคิดเครื่องหมายก่อนฮะ เครื่องหมายตัวเลขตัวแปรนะฮะเอามาลบกันเหลือเหลือสี่คำตอบก็คือสี่ บวกสี่นะครับ ทันไหมเอ่ยทันไหมครับ ดูนะฮะ สี่ลบห้าบวกเจ็ด บวกแปดลบสิบเอ็ด อ่ะ คุณก็วงเลยฮะวงเลย วงเลย วงเลย รวมฮะรวม บวกรวมบวกนี่บวกนะฮะบวกนะมาเจอกันครับบวกมาเจอกันปึ๊บได้บวกแน่นอน ลบมาเจอลบ ได้ลบแน่นอน ก็เอาตัวเลขบวกกันเลยครับสี่บวกเจ็ดเป็นสิบเอ็ดบวกแปดเป็นสิบเก้า สิบเอ็ดกับห้าเป็นสิบหก สองอันก็เอามาลบกันเครื่องหมายใครมากสุดบวกใส่บวกรอไว้เลยนะครับเอาสิบเก้าตั้งลบสิบหกได้สามตอบ เป็นไงเป็นไงเร็วไหมครับ ทันไหมครับทันไหมครับ อ่ะลองดูนะ ลบสี่บวกห้าลบเจ็ดบวกเก้า ลบสอง ทำไงครับ ให้ลองนำนี้ คุณก็รวมครับรวมหรือจะวงเฉพาะลบก็ได้อะ ลบสี่ ลบเจ็ดลบสองอ่ะมาตรงนี้ปึ๊บลบสี่ลบหกลบสองรวมแล้วต้องได้ลบ บวกสองอันมานี่ปึ๊บต้องได้บวกเห็นไหมครับก็รวมกันเลยครับลบสี่ลบเจ็ดลบสองเป็นลบเป็นสิบสาม บวกกันเลยไม่ต้องสนใจเครื่องหมายเพราะเราใส่ไปแล้ว หลักหัวใจคณิตศาสตร์คือ เครื่องหมายตัวเลขตัวแปรยึดเป็นหลักไว้นะครับโอกาสที่จะผิดหรือสับเพ่าไม่มีแน่นอนนะครับเก้ากับสี่ ห้ากับเก้าเป็นสิบสี่ ใครมากกันใครมากกันฮะสิบสี่เป็นแล้วครับเป็นบวกคำตอบต้องได้อะไรแน่นอน ได้บวกครับ ก็ดูฮะสิบสาม สิบสี่ก็ได้หนึ่งตอบหนึ่ง บวกหนึ่งอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ทันไหม ทันไหมครับ อ่าดูนะ เจ็ดลบห้าบวกสองลบสี่ ลบด้วยลบแปด อ่าเป็นไงสังเกตนะครับสังเกตครับมีอะไรแปลกๆมาครับเครื่องหมายซ้อนกันไม่ได้ครับเหมือนกันเป็นบวก อันนี้คือบวกแปดโอเคไหมครับ แล้วก็รวมเลยอ่าวงเฉพาะลบก่อนลบกับลบ ลบกับลบ ต้องได้ลบ บวก กับบวกกับบวกมันก็ต้องได้บวก อ่าดูลบครับลบสี่กับลบห้ากลายเป็นเก้ามองมองแค่ตัวเลขครับเพราะเราวงเครื่องหมายมาหมดแล้ว เจ็ดกับสองเป็นเก้า เก้ากับแปดเป็นสิบเจ็ด อ่าต่างกันเห็นไหมครับต่อไปใครมากสุดบวกคำตอบก็ต้องได้บวก ก็เอาเก้าลบสิบเจ็ด เอาสิบเจ็ดลบเก้าเพราะ ได้เท่าไหร่ครับ แปดคำตอบก็คือบวกแปด เป็นไงบ้างครับการคิดคณิตศาสตร์ แบบสไตล์TAASERNGถูกต้องรวดเร็วแม่นยำนะครับ อ่าพอแล้วครับวันนี้นี้มาดูการคูณและการหารมั่งมีหลักการยังไงตามสไตล์ของTAASERNGนะครับ เครื่องหมายเหมือนกันได้บวกถ้ามีสองอันมองแค่นี้ครับ มันก็จะทำให้ช้าถ้าเหมือนกันได้บวก มันก็คล้ายอยู่นะต่างกันก็ได้ละครับได้ลบมันก็คล้ายหลักการเดิมคือเหมือนบวกต่างลบโอเคไหมฮะ แต่ถ้ามีหลายๆจำนวนเนี่ยมันค่อนข้างช้าให้เทคนิคคือนับจำนวนลบ อะไรก็ช่างที่มีเครื่องหมายลบนะครับได้กี่จำนวนถ้านับแล้วได้เลขคู่ ได้เลขคู่ ได้เลขคู่ก็คือค่าคำตอบก็คือนะฮะ ได้ค่าบวกเขียนบวกรอไว้เลย อ่าเหมือนกันนะฮะถ้านับจำนวนลบ ได้จำนวนคี่ มันก็คือเครื่องหมายลบ ส่วนตัวเลขก็คูณหารตามโจทย์ จำได้ไหมครับหลักการง่ายๆจำสั้นๆครับเหมือนบวกต่างลบ นะครับ มาดูตัวอย่างตัวอย่างตัวอย่าง การคูณการหารนะครับ ลบสอง คูณห้า ลบสามเอาหารด้วยก็ได้ ลบหนึ่ง เอาล่ะคราวนี้เมื่อเป็นคูณการหารเรานับจำนวนลบเลย จำนวนลบมีอะไรบ้างนี่ฮะ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สามเป็นเลขอะไรครับเลขคี่คำตอบก็คือได้ลบแน่นอนเพราะนั้นหลังจากเราใส่เครื่องหมายแล้วเราก็เอาตัวเลขคูณหารธรรมดานะครับก็คูณเลยสอง ห้า สิบ สิบสาม สามสิบก็ตอบ โอเคไหมครับ ลบสี่ คูณลบสองคูณห้า ลบหนึ่ง คูณสองคูณลบสาม อ่ามันจะเป็นยากง่ายขนาดไหนไม่สำคัญครับสำคัญที่ว่า เราต้องมองว่ามีลบกี่อันนี่หนึ่งสองสามสี่มีลบเป็นสี่อันเป็นเลขคู่ตอบบวกตัวเลขไม่ต้องสนใจ แล้วถ้าตัดทอนกันได้ก็ตัดบนตัดล่างล่างตัดบนนะครับสองตัดสองหมดไปก็เหลือสี่ห้า ยี่สิบ สามกับหนึ่งก็ได้แค่สามคำตอบคือยี่สิบส่วนสาม ทันไหมครับ ตัวเลขคูณหารธรรมดานะครับ ลบด้วยลบห้า คูณด้วยสามคูณด้วยลบเจ็ด ส่วน หก คูณด้วย ลบสิบอ่าอย่างนี้คุณก็เช็คครับเช็คเลยครับ เช็คอะไรฮะ นี่ นับอย่างนี้หนึ่งสองสามสี่ เห็นไหมครับสี่เป็นเลขอะไร เลขคู่ก็ได้อะไร บวก เตรียมถูกเลยอาจจะมีบวกข้อเดียวก็ตอบเลยนะครับบนตัดล่างล่างตัดบนถ้าตัดได้ตัดไม่ได้ก็บนคูณบนล่างคูณล่างอ้าวห้าตัดได้ครับห้าหนึ่งห้าห้าสองสิบข้างบนเหลือเจ็ดสาม ยี่สิบเอ็ดไม่ต้องสนใจเครื่องหมายแล้วนะครับหกสองสิบสองก็ตอบ ทันไหมครับ ทันไหมครับ อ่าดูต่อนะฮะ ลบเจ็ดคูณสอง คูณด้วย ลบห้าหารด้วย สิบสี่ คูณด้วยลบสี่อ่ามาดูครับ เราก็ไม่ต้องสนใจอะไรทั้งสิ้นครับเรามองที่เครื่องหมายลบมีหนึ่งตัวสองตัวสามตัวมีทั้งหมดสามตัวคำตอบคือลบเพราะเป็นเลขคี่โอเคไหมครับแล้วก็ดูครับบนตัดล่างล่างตัดบนตัดได้ฮะเจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ดสองสิบสี่ สองตัดสองหมดแล้วก็เหลือข้างบนคือห้าข้างล่างคือสี่อย่างนี้เป็นต้น โอเคไหมครับ เข้าใจยัง ไอตัวอย่างไหม อ่าอีกตัวอย่างนะครับ ลบ ด้วยลบห้าคูณด้วย สามคูณด้วยลบสองคูณด้วยหนึ่งอ่าสี่คูณด้วยสี่นะ หารด้วย ลบหนึ่ง ลบสี่ ลบหกอ่าเยอะแยะเลยคันนี้อ่าเยอะแยะเลยอ่าเป็นไง แล้วก็มองไม่ต้องสนใจโจทย์เป็นอะไรช่างเขา นับจำนวนลบครับหนึ่งสองสาม สี่ห้าหกหกเป็นเลขคู่ตอบบวก ต่อไปก็บนตัดล่างล่างตัดบนเอาสี่ตัดสี่ไป สามสองหกหมดข้างบนเหลืออะไรครับห้าตอบห้า ทันไหมครับ โอเคไหมครับ อ่ะอีกตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างสุดท้ายน่าจะเข้าใจแล้วนะครับลบสอง คูณลบสามคูณลบสี่คูณสามหาร ลบหนึ่ง ลบหก ลบสองเอาละเยอะแยะเลยกันนี้มาดูที่เช็คก่อนครับมันจะไม่สำคัญไม่สำคัญนับลบเลยหนึ่ง สองสาม สี่ห้าหกเลขคู่ตอบบวก เครื่องหมายไม่ได้สนใจแล้วเพราะเราใส่แล้วนะครับเพราะเรายึดตามหัวใจคณิตศาสตร์เครื่องหมายตัวเลขตัวแปร สองตัดสอง สามหนึ่งสามสามสองหกสองหนึ่งสองสองสองสี่ก็เหลือสองกับสามคูณกันเป็นหกก็ตอบ เป็นไงครับการบวกลบ คูณหารจำนวนเต็มสไตล์ TAASERNG หวังว่าจะเกิดประโยชน์นะครับเมื่อเกิดประโยชน์กับทุกท่านสำหรับม.ต้นและม.ปลายไปปรับพื้นฐานในการคิดคำนวณอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดชื่นชม นะ FC TAASERNG เปิด YouTube ค้นหา FC TAASERNG นะครับ ท่านจะได้พบกับ คลิปดีๆมีประโยชน์แก่เยาวชนเช่นนี้ อย่าลืมติดตามกดไลค์กดแชร์กดติดตาม YouTube FC TAASERNG การสอน ในการสอนต่างๆนะครับถูกต้อง จำได้เข้าใจใช้เป็นถูกต้องรวด